คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำอย่างไรจึงจะเก็บเงินอยู่ สำหรับคนที่เริ่มทำงานและหาเงินได้เอง การช้อปปิ้งคือความสุขของคนเหล่านั้น แต่จะทำอย่างไรจึงจะสร้างวินัยการออมจากเงินที่หามาได้ ขณะเดียวกันก็สร้างความมั่นคงกับอนาคตให้ตนเอง Life Plus Saver แบบประกันที่จะช่วยให้คุณวางแผนการออม ด้วยเงินเริ่มต้นเล็กๆ แต่สร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ ด้วยวินัยการออมของคุณ สมมุติว่าคุณอายุ ยี่สิบห้า ปี ทำงานมีรายได้เริ่มต้นที่เดือนละ สามหมื่น บาท แบ่งรายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บออมในรูปแบบ Life Plus Saver ยี่สิบทับสิบ โดยชำระเบี้ยปีละ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท หรือเดือนละ สองพันหกร้อยหกสิบสี่ บาท เป็นจำนวน สิบ ปี เมื่อคุณอายุ สามสิบห้า ปี เริ่มเข้าสู่จุดเปลี่ยนของชีวิต มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ต้องการลดภาระค่าใช้จ่าย และมองหาความคุ้มครองให้กับตนเอง คุณจะหมดภาระเรื่องชำระเบี้ยประกันภัย ในขณะที่ความคุ้มครองของคุณยังอยู่ ด้วยจำนวนเงินเอาประกันภัยที่ สองแสน บาท ไปจนถึงอายุ สี่สิบห้า ปี ที่สำคัญ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับคุณ เราพร้อมคุ้มครองคุณเต็มที่ ด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย รวมถึงคืนเบี้ยประกันภัยหลักที่คุณชำระมาแล้วทั้งหมด ระหว่างทางตั้งแต่สิ้นปีที่ สี่ ถึง สิบห้า คุณยังได้รับเงินคืนทุกปีที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และเพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ตั้งแต่สิ้นปีที่ สิบหก ถึง สิบเก้า และเมื่อคุณอายุ สี่สิบห้า คุณจะได้รับเงินก้อนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือ สามแสน บาท เมื่อรวมตลอดสัญญา รับเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือ สามแสนสี่หมื่น บาท เพื่อเป็นเงินสำรองก้อนใหญ่ ไว้เป็นของขวัญให้แก่ครอบครัว Life Plus Saver แผนเริ่มต้นของชีวิตวัยทำงาน